ข้าวตัง ตังครับ FC ขอมาอีกแล้วลูก FC บอกว่าไม่ยอมแพ้ FC จะให้ข้าวตัง จับ เลขให้อีกแล้วอ่ะ อ่ะ จับ จับซะนี่อ่ะ อ่ะตังอ่ะ อ่ะตังจับใครจะจับ อ่ะตัง ตัง อ่ะใครจะจับ ใครจะจับ ตัง ตังจับให้แม่ เอาใครก็ได้จับ จับไปลูกเร็ว FC รออยู่ข้าวตังลูก อ่ะ จับให้แม่ FC รออยู่ FC รออยู่ลูกเร็ว FC บอกอย่ายอมแพ้ ทำไปเถอะว่างั้นแม่ก็ไม่รู้ทำไง <laughs> แม่ก็ต้องเอาใจ FC ด้วยFC เขาแบบเผื่อท่าน FC หลายท่านโชคดีขึ้นมาทำไง เอ้าลองดูสิ เอ้าตัง เอาเหนียวปั้น เฮ็ดจังไรละบาทนี่ จับทำไม จับทำไมลูก จับให้เพิ่นแน่ เพิ่นอยากเห็นเพิ่นอยากได้เลขแล้วเร็วขอตังเอาจับให้แน่ลูก เอาจับแน่เอา คาบขึ้นมา เอามาให้แม่เอามา เดี๋ยวหาอะไรมาใส่ก่อน อ่ะ หยิบให้ทีหยิบให้หน่อยครับลูก หยิบให้หน่อยครับ คนเก่งครับ อ่ะงั้นเทอึ๊บ อ่ะ แม่ก็สู้สุดชีวิตเหมือนกันแหละอ่ะ <laughs> เขาตัง ตัง ตังเอ้ย ข้าวสวยดีกว่าไหม ข้าวสวยดีกว่างั้นข้าวตังไม่ทำละข้าวสวยนะ อ่ะสวยทำลูก อ่ะ อ่ะสวยหยิบให้แม่ลูก สวยหยิบให้แม่นะคะ ข้าวสวยหยิบให้แม่ค่ะลูก อ่ะสวยทำเองอ่ะข้าวตังไม่ทำสวยทำเองอ่ะ เอามาให้แม่ลูกเอามาให้แม่อันไหน อ๋ออันไหนลูกอันไหน เอามาอันนี้ใช่ไหมอันนี้อันนี้นะ อันนี้นะโอเคโอเคอันนี้อ๋ออันนี้ลูกโอ้อันนี้เลข6อันนี้เป็นเลข6นะคะนี่ เลข6นะเลข6ใส่ไหมใส่ไหมใส่ไหม อ่ะ อันนี้อีกอันนี้อีก <laughs> อันไหน เอ้า6 9 6 9 <laughs> ข้าวสวยได้6กับ9นะคะไหนเลข6อยู่ไหน6 9นะคะข้าวสวยได้มานะ <laughs> เอ้ยกว่าจะได้ ข้าวสวยจับเอง6 9แล้วทำไมแม่ให้ข้าวตังจับมั่ง อ่ะตังมาอ่ะ ข้าวตังไม่เอา ข้าวสวยได้ไหมนะลูก69โอ้ยข้าวสวยได้69มาพร้อมกับแผลให้แม่กับแม่ สวยได้69นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ โชคดีนะคะเป็นการบันเทิงนะคะเฮงๆรวยๆนะคะ จานตังไม่ให้งวดนี้ เลขจานตังเลขเก่า704หรือ740นี่แหละ ก็อย่าลืมตามเลขอันเดิมของก็จานตังนะครับ เลขใหม่ของจานข้าวสวยครับ 69 ครับ โชคดีครับ เป็นการบันเทิงครับ สวัสดีครับ